สวัสดีครับพวกผมมาจากสาขาพละศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง วันนี้จะมานำเสนองานรายวิชาการเสริมสร้างสมรรถภาพทางกาย นำเสนอโดยผมนายนพรัตน์มงคล รหัสนักศึกษา หกแปดสี่หนึ่งเก้าสามศูนย์หนึ่งศูนย์สามสี่ ครับ
และผมนายจิรพัฒน์นวลใจ รหัสนักศึกษา หกแปดสี่หนึ่งเก้าสามศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ครับ
นำเสนอผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิวโรจน์ วรรณจักร
อยู่ในเรื่อง การเสริมสร้างสมรรถภาพทางกลไกและทักษะเชิงปฏิบัติ ในหัวข้อ การประสานสัมพันธ์ Coordinetion เป็นการเคลื่อนไหวอย่างมีประสิทธิภาพ โดย ทำงานสอดคล้องระหว่างตามือเท้าครับ ครับ เรามาดูขั้นตอนและวิธีการฝึกกันครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้ผู้เล่นกระโดดเข้ามาภายในช่อง จากนั้นแยกขาออกระหว่างช่อง และขั้นตอนต่อไปก็คือให้กระโดดเข้ามาในช่อง แล้วก็แยกขาออก ระหว่างช่อง ทำอย่างนี้เรื่อยๆจนสุด speed render ครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ให้ผู้เล่นกระโดดเข้ามาภายใน speed render และยกมือและออกมาด้านหน้าครับ และ ให้ถ่างขาออกครับ พร้อมยกมือลงครับ และกระโดดมามาในช่องที่สองครับ ให้ยกมือขึ้นเหนือศีรษะครับ และถ่างขาออกครับ พร้อมลดมือลงทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสุด speed render ครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ ทำเหมือนขั้นตอนที่สองครับ แต่ทำไปอย่างต่อเนื่องครับ ครับ เราก็ได้ผู้ร่วมกิจกรรมแล้วนะครับ เราไปดูการปฏิบัติกันเลยครับ ประโยชน์ของกิจกรรมนี้ก็คือสามารถนำไปพัฒนาทักษะทางกายและพัฒนาการประสานงานของร่างกายครับ
และสามารถไปฝึกเป็นพื้นฐานของกีฬาฟุตบอล บาสเกตบอล และวอลเลย์บอลครับ และมีประโยชน์ต่อสุขภาพทั่วไปครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ